ผมอยู่ที่ริมหาดแหลมปะการังนะครับ ที่นี่เวลาน้ำลงแล้วเนี่ยก็มีสิ่งที่น่าสนใจเยอะเลยนะครับ ที่แหลมปะการังนี้นะครับ ที่พื้นหาดนะครับ ด้านใต้ข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นพวกซากปะการังนะครับ ส่วนใต้ปะการังลงไปก็จะเป็นโคลนนะครับ เป็นโคลนเหลวๆ สีดำๆนะครับ ซึ่งก็จะเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์หลายๆชนิดเลยนะครับ แล้วเวลาน้ำลงแบบนี้นะครับ ตัวที่หนีไม่ทันแล้วครับ ก็คือตัวนี้ครับ คือปลิงทะเลนะครับ บางตัวนี่ยาวขนาดศอกเลยนะครับ ยาวจริงๆเลย นอกจากนั้นยังมีปูนะครับ ปูชนิดหนึ่งซึ่งน่าสนใจและน่ารักมากเลยนะครับ และปูชนิดนี้ก็เป็นปูที่แปลกประหลาดดีนะครับ คือมีก้ามสองข้างไม่เท่ากันนะครับ ข้างหนึ่งใหญ่มาก อีกข้างหนึ่งก็เล็กนิดเดียวเองนะครับ ปูชนิดนี้เรียกว่าปูก้ามดาบนะครับ หรือว่าปูเปี้ยวนั่นเองนะครับ ทั่วโลกแล้วเนี่ยจะมีร้อยกว่าชนิดเลยนะครับ แต่ว่าสำหรับประเทศไทยก็จะมีทั้งหมด สิบเอ็ด ชนิดด้วยกันนะครับ ทั้งฝั่งอันดามันและฝั่งอ่าวไทย ที่มันมีก้ามใหญ่ๆข้างหนึ่ง และก็ก้ามเล็กข้างหนึ่งนี่ก็จะเป็นตัวผู้นะครับ จริงๆแล้วก้ามใหญ่ๆนี้เอาไว้สำหรับต่อสู้นะครับ เวลาแย่งตัวเมียหรือไม่ก็คือในการป้องกันบริเวณรูที่เป็นอาณาเขตของตัวเองนะครับ ไม่ให้ปูตัวอื่นมาลุกราน หรือว่ามาเข้าในอาณาเขตของตัวเอง และสำหรับก้ามเล็กๆนะครับ ประโยชน์ของมันก็คือเอาไว้จับอาหารนะครับ เข้าปากตัวเองนะครับ ก็คือใช้ได้ข้างเดียวนะครับ แต่สำหรับในกรณีที่ว่าปูตัวผู้มีการสู้กันนะครับ แล้วก้ามตัวเองหลุดออกไป ก้ามเล็กๆเนี่ยครับ มันจะใหญ่ขึ้นแทนที่เป็นก้ามขนาดใหญ่ขึ้นมานะครับ ก็ถือว่าเป็นปูที่อัศจรรย์จริงๆนะครับ สุดยอดเลยล่ะผมใช้เวลาตั้งกล้องนะครับ ในการที่จับจ้องดูว่าไอ้เจ้าปูตัวนี้มันจะออกมาเมื่อไหร่นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเข้าใกล้ๆเนี่ยมันก็จะรีบพุดลงไปในรูของมันเลยนะครับ ก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรเลยนะครับ ที่มันจะออกมาได้อย่างภาพที่เห็นเนี่ยครับ อ้าวมาดูที่มือที่เอาโชว์หน่อย
ไปไหนแล้วอ่ะ
ได้อะไรมาเนี่ย ตายหรือเปล่าเนี่ย
นั่นดิ น่าจะยังไม่ตาย ปู
อืมสีลุ้งเลยนะ เอาลงเลยเอาวางเลยโอ้สีน้ำเงินเลยอ่ะสุดยอดเลย เอาลงเลยเอาวางเลย
อ้าวตัวมันไปไหนแล้วอ่ะ
เอาวางดิวางดิวางดิมันจะได้ มันจะได้เดินทางอย่างอิสรภาพ ทีนี้มันหาไม่เจอแล้วบ้านมันอยู่ไหนเนี่ย ปูก้ามดาบแหละ ก้ามข้างหนึ่งใหญ่ข้างหนึ่งเล็กเนี่ยปูก้ามดาบแน่ ตอนนี้มันงงแล้วบ้านมันอยู่ไหน ที่ป่าโกงกางนะครับก็จะเป็นอีกบริเวณหนึ่งนะครับที่ปูก้ามดาบอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับก็จะอาศัยอยู่กันนะครับ อย่างที่เห็นจากภาพนะครับ พวกปูก้ามดาบตัวผู้นี่ก็จะเรียกร้องความสนใจตัวเมียโดยการโบกก้ามใหญ่ๆเนี่ยครับ แล้วก็ประกาศบริเวณว่าตรงนี้เป็นรูของฉันเป็นบริเวณของฉันนะครับ ดูแล้วก็น่ารักมากเลยนะครับ เต็มไปหมดเลยครับ สุดยอดเลย ยังมีสัตว์โลกที่น่าสนใจอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ สามารถติดตามรับชมได้ในคลิปช่องม่วนหมานได้นะครับขอบคุณมากเลยครับ ผมจะดีใจเป็นที่สุดนะครับถ้าทุกท่านจะมีโอกาสได้เขียนคอมเมนต์แนะนำติชมด้านล่างหรือกด subscribe กดติดตามในช่อง YouTube และ Facebook ม่วนหมาน และขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ